สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Zemaki Gaming Channel เกมมากคือเป็นผมครับ เก่ง Zemaki ครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเกม Destinies Destiny ครับก็เป็นเกมแนว Story Driving นะครับผมหรือว่าเกมเนื้อเรื่องนั่นเองนะครับ ที่การตัดสินใจของผู้เล่นเนี่ยมีผลมากๆเกมนี้นะครับผมโดยเกมนี้เนี่ยปกติแล้วเกมเนื้อเรื่องเนี่ยจะเป็นเกมที่เราจะช่วยเหลือกันใช่ไหมครับแต่เกมนี้เป็นเกมเนื้อเรื่องที่ competitive ครับหรือว่าเราจะต้องแข่งกันนั่นเองนะครับที่จะทำเป้าหมายของเราให้เสร็จก่อนอีกฝั่งหนึ่งนะครับโดยที่แต่ละคนเนี่ยก็จะมีเป้าหมาย 2 แบบครับก็เลือกเอานะครับเสร็จสักอันหนึ่งก็คือ finale เลยจบเกมเลยนะครับแล้วก็ แต่ละเนื้อเรื่องก็จะเรียกว่าเป็นเนื้อเรื่อง fix นะครับผมที่ เขาเรียกว่าที่มันเล่นอีกรอบหนึ่งก็จะเหมือนเดิม แต่ว่ามันไม่ได้แบบมี content น้อยขนาดที่เล่นรอบเดียวและรู้ทุกอย่างเพราะนั้นเนี่ยเราอาจจะสำรวจไม่หมดก็ได้นะครับผมก็เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าครับว่า Destinies เนี่ยน่าสนใจขนาดไหนครับผม
b w i s h ร้านบอร์ดเกมครบวงจร ครบจบในที่เดียว ทั้งบอร์ดเกมสุดฮิตมากมาย บริการห่อปกแบบมืออาชีพ organizer ของเกมต่างๆ และบริการ paint สีโดยผู้เชี่ยวชาญในราคาที่ดีที่สุด หรือถ้าอยากจะลงสีเองทางร้านก็มีอุปกรณ์ต่างๆจำหน่ายอย่างครบครัน จะซื้อออนไลน์ก็ได้ โอนปุ๊บส่งปั๊บ พร้อมห่ออย่างแน่นหนา สามารถเข้าไปเลือกซื้อเกมเด็ดใหม่ๆ ได้เลย เพียง search B Wish Board Game ทั้งใน Shopee และ Facebook B Wish ครบจบในที่เดียว
แอบอยากให้ดู Organize ก่อนนะครับ ก่อนที่ไป gameplay นะครับ เพราะว่าอยากจะชมจริงนะครับ คือไม่มีเกมไหนที่ทำได้ถึงขนาดนี้ในราคาเท่านี้นะ คือ Destiny ถ้าจำไม่ผิดราคามันอยู่ที่พันปลายๆหรือ 2,000 ต้นๆเองนะครับ คือ เทียบกับของที่ได้คือถูกมากนะ คืออย่างแรกคือ Organize ที่ออกมาได้ดีมาก คือผมชอบมากเลยการที่มีฝาปิดเงี้ยมันทำให้เก็บกล่องแบบตั้งตะแคงได้อะเพราะว่าผมเนี่ยเห็นไหมผมเก็บเกมผมก็ตั้งตะแคงนะครับ แล้วก็หลายเกมก็จะไหลออกมานิดนึงนะ ถ้าเกิดว่า เก็บไม่พอดีอะไรเงี้ยนะครับ แต่เนี้ยมีฝาปิดอย่างดีเลยนะครับ แล้วก็ยังมีฝาปิดให้อีกชั้นหนึ่งด้วย เพื่อไม่ให้ไอ้ส่วนข้างล่างเนี้ยไหลออกมาอีกนะ โอ้โหคือแบบ ทำดีจริงๆครับ แล้วก็miniature เยอะมากๆด้วย แต่ดูสเกลมันก็ไม่ได้ใหญ่มากนะเนี่ยเท่าข้อนิ้วเดียวเองนะครับแต่ราคาแบบ คุ้มค่าสุดๆไปเลย เนื่องจากเกมนี้มันเป็นเกมที่ เนื้อเรื่องมันตายตัวนะครับ แต่ว่าผมไม่แน่ใจเหมือนกล่องหลักให้มาสี่เนื้อเรื่องไหมถ้าจะไม่ผิดนะครับ เดี๋ยวขอดูหลังกล่องมีบอกปะวะ จำไม่ได้นะครับ แต่ว่า 4 หรือ 5 เนี่ยแต่คือเยอะประมาณหนึ่งนะครับ แล้วก็ตัวเสริมเนี่ยก็จะมีตัวเนื้อเรื่องเพิ่มมาด้วย ตอนนี้มีตัวเสริมทั้งหมด น่าจะ3 2ตัวเสริมแล้วนะครับ ตัวเนื้อเรื่องก็จะรวมทั้งหมดน่าจะ 10กว่าคือเยอะเยอะเลยเยอะเลยนะครับผม โดยที่เริ่มมาเนี่ยครับ อันนี้ผมจะอธิบายเป็น core mechanic ของเกมนะ ไม่ เข้าสู่เนื้อเรื่องอะไรทั้งสิ้น แต่ก็จะพยายามแชร์หลายๆอย่างที่เจอมานะครับ ซึ่งเกมนี้เราจะต้องใช้แอปพลิเคชันด้วยนะครับ ซึ่งแอปพลิเคชันก็จะเป็นเหมือนnarrator ให้เราอ่ะเป็นเขาเรียกอะไรเป็นคน run เกมให้เรานะครับ เกมนี้จะอารมณ์เหมือนเล่น Dungeon and Dragon เลยนะครับ เป็นเหมือน role playing tabletop game เลยนะครับ ที่เราจะสวมบทบาทนะครับ เป็นตัวละครตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็พยายามทำเป้าหมายของเขาให้สำเร็จนะครับ ถ้าทำสำเร็จก็จะชนะไป ซึ่งเป้าหมายเขาอยู่ข้างหลังนี่ครับ นี่คือเป้าหมาย or หรือ or ก็คือมี 2 เป้าหมายให้เลือกทำนะครับ ถ้าทำเสร็จอย่างใดอย่างหนึ่ง เดี๋ยวตัวแอปมันก็จะบอกเองนะครับ คือแอปมันจะรู้อยู่แล้วว่าเราเลือกตัวอะไร เพราะเวลากดเลือกตัวแล้วจะกดไปก่อนเนาะ เสร็จแล้วบางตัวก็จะมีอาจจะมี item เริ่มต้นนะครับ ในตอนเริ่มเนื้อเรื่องนะครับ ซึ่ง item เริ่มต้นเนี่ยก็จะ เขาก็จะบอกว่าให้หยิบเลขอะไรมา สมมติให้หยิบเลข 16 ออกมา แล้วก็หยิบเลข 16 ออกมาครับ นี่ก็จะเป็น item เริ่มต้นเราอะไรก็ว่าไปนะครับ แล้วก็จะให้วาง map ไว้ map หนึ่งนะครับ รวมถึง miniature ของเราด้วยและเพื่อนๆของเรานะครับ ถ้าเกิดว่าเล่นมากกว่า 1 คนนะครับ ถ้าเกิดว่าเล่นมากกว่า 1 คนเดียวโซโล่มันก็จะมีโหมดโซโล่มันอยู่นะครับ แต่ว่าเกมนี้เขาไม่ได้ present ในโหมดโซโล่ครับเขา present ในโหมดเล่นร่วมกับคนอื่นนั่นเอง ก็คืออาจจะเล่น 2 หรือ 3 คนนะครับผม ซึ่ง พอเล่นหลายคนใช่ไหมครับเราก็จะมีตัวละครหลายตัวครับ มากสุดได้ 3 คนนะในภาคแรกนะครับ เพราะมันมี player board มาให้ 3 อันนะครับ แต่ทั้ง 3 คนนั้นเนี่ยก็จะต้องแข่งกันทำภารกิจของเราด้านหลังนะครับ ซึ่งใครเสร็จก่อนก็จะชนะไปนะครับ เริ่มมาจะวาง miniature ครับ แล้วก็รวมถึงให้วางแผ่น map เนี่ยไว้นะครับ เขาจะบอกเลยว่าให้เอาแบบเลขอะไรมาวางนะครับ แล้วก็ให้วาง map ข้างๆต่อกัน 4 อันเลขอะไรก็ว่าไป เขาจะบอกในแอปจะบอกเลยว่าให้วาง map อะไรบ้างก็จะต่อกัน 4 อันนะครับ ในอนาคตเราสามารถที่จะเดินเข้าไปได้นั่นเองนะครับ อ่ะเกมนี้พอถึงตาเราครับ สามารถที่จะเดินได้2ก้าวนะครับแต่เราเดิน2 movement นะครับ หรือไม่เดินก็ได้ หรือว่าถ้าเกิดว่าเดินแล้วเปิด map ใหม่เนี่ยจะต้องหยุดการเดินทันทีนะครับ ไม่สามารถที่จะเดินเปิดที2 map ได้นะครับ เพราะฉะนั้นแต่ละ mission อะไรเงี้ยความกว้างใหญ่ของ world เนี่ยก็จะไม่เท่ากันนะครับ เริ่มมาเราก็จะมี 2 ลูกเต๋านะครับ แล้วก็อีก 3 ลูกเต๋าที่เป็นลูกเต๋าพิเศษนะครับ เดี๋ยวว่ากันอีกทีนะครับ แล้วก็ทุกครั้งที่เกิดการเปิด map ใหม่นะครับ หรือตอน set up เนี่ยบางทีเขาก็จะมีเป็น interest token นะครับ เป็นแบบจุด point นะครับให้วางไว้ในที่ map นะครับ ในแอปก็บอกว่าอาจจะบอกว่าให้วางเนี่ยไว้ตรงนี้เพื่อ mark ว่าอันเนี้ยคือบ้านของนายกเทศมนตรีนะ อันนี้วางไว้ตรงนี้นะให้ mark ว่าอันเนี้ยคือร้านขายของชำอะไรประมาณนี้นะครับแล้วเวลาเราไป interact อะไรตรงไหนเนี่ยเราก็สามารถที่จะกดในแอปได้เลยนะครับ กดว่าขอไปตรงนี้นะครับ ในแอปก็จะบอกว่าเราจะทำอะไร จะไปพูดคุย จะไปสอบถาม หรือ จะไปขอเงินจะไปปล้นอะไรเงี้ยมันก็จะมี choice ให้เลือกเลยคือเราตัดสินใจได้เลยคือก็เจ๋งดีนะครับแบบปล้นร้านได้เกมนี้เจอร้านไหนนะแต่ว่าขึ้นอยู่ว่าเราจะปล้นได้หรือเปล่าอีกเรื่องนะครับและนอกจากนั้นครับ พอเราเดินใช่ไหมเราก็จะเปิด map ใหม่มันก็จะบอกนะครับเป็นความจริงเขาจะให้คว่ำไว้ก่อนคือเราจะเห็นลางๆจากด้านหลังว่าที่ที่เราเดินไปมันจะเป็นประมาณไหนนะครับก่อนเดินก็ไปสอบถาม NPC ก็ได้คือบาง map ก็อาจจะมี NPC ก็จะบอกว่าให้วาง miniature ตัวนี้ไว้ที่บ้านหลังนี้อะไรเงี้ยเราก็สามารถที่จะไป interact กับมันได้นะครับ แต่ดูดีๆนะไหน miniature คนไหน miniature NPC เกมนี้อาจจะดูยากหน่อยนะครับถ้าเกิดไม่ paint สีเพราะตัวมันเทาๆหมดเลยนะครับ แล้วก็ นั่นแหละครับต่อไปมาดูการ ทำ option ต่างๆเขามาทำ action ต่างๆนะครับเกมนี้เวลาทำ action เนี่ยก็อาศัยระบบเหมือนrole playing game เลยคือการ test นะครับการทอยลูกเต๋ามาดูว่าผ่านหรือไม่ผ่านอันไหนที่ยากขึ้นมาหน่อยก็อาจจะไม่ผ่านอย่างเช่นจะเข้าประตูนี้จะเข้าประตูนี้เขาบอกว่าให้ test ค่า strength ครับหรือใช้อุปกรณ์ในการไขประตูไหมถ้ามีอุปกรณ์ก็สามารถใช้ได้นะครับแล้วก็จะมีอะไรให้สแกนนะครับเราก็สามารถเอาไปสแกนกับตรงนั้นได้เลยนะสมมติเอ้ยเราจะใช้หน้ากากด็อกเตอร์ในการสะเดาะกรเหรอสแกนไปก็อาจจะเสีย action ฟรีนะครับหรืออาจจะ ใช้มันอาจจะมีของอ่ะคือเราเลือกได้เลยว่าเราจะใช้ของอันไหนในการแบบงัดประตูอาจจะใช้ดาบอ่ะมีดาบอยู่ใช้ดาบงัดประตูไหมก็ลองสแกนดูเผื่อมันได้ถ้ามันได้มันก็จะบอกว่ามันได้นะครับซึ่งอย่างที่บอกเกมนี้มันเกมเล่นรอบเดียวเพราะฉะนั้นถ้าเรารู้แล้วเนี่ยมันก็จะรู้ไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นการ เปิดประสบการณ์ใหม่กับโลกแห่งใหม่เนี่ยก็เป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นนะครับ ก็จะมีระบบสแกนด้วยแต่ถ้าไม่สแกนก็อาจจะใช้พลังเพียวๆไปเลยก็ได้หรืออาจจะสแกนแล้วมันอาจจะบอกว่าให้เช็คอีกทีก็ได้เพราะว่าของชิ้นนั้นอ่ะอาจจะทำให้เราพังประตูได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับเวลา test ค่า strength เดี๋ยวพอทุกๆต้น turn เนี่ยก่อนที่จะทำอะไรเลยเนี่ยเราจะได้ลูกเต๋านี้มา1อันนะครับ แล้วถ้าเกิดเราใช้เนี้ยมันจะหายไปเลยนะแต่เราไม่ใช้นะครับ turn ต่อไปมันก็จะมีเพิ่มได้นะครับสมมุติผมมี2อันแล้วนะครับผมจะเปิดประตูtest ค่า strength ผมจะได้ทอย2เนี้ยฟรีๆนะครับส่วน2เนี้ยผมเลือกว่าทอยหรือไม่ทอยก็ได้สมมุติเอ้ยประตูเนี้ยผมต้องเข้าให้ได้นะครับผมก็ขอทอยให้หมดแล้วกันนะครับ ทอยมาปั๊บมาดูว่าได้เท่าไหร่ครับ3 6 9 10นะครับ10มาถึงนี้นะครับค่า strength คือดูค่าล่างให้มาดูว่าไอ้เม็ดสีขาวเนี่ย ผ่านมากี่อันจนถึงค่า10เนี่ยผ่านมา2อันครับหมายความว่า ผม2 success 2 success เราก็จะพิมพ์ตัวเลขไปในแอปครับกดบวกปึ๊กปึ๊กว่าเรา success 2ทีก็มาดูว่าประตูเปิดหรือเปล่านะครับซึ่งค่า success กี่ทีเนี่ยก็ขึ้นอยู่ความยากง่ายของ test ที่เราทำอย่างเช่นถ้าเป็นประตูเหล็กแม่งขายแบบล็อกหนาแบบโหพังยากมากเนี่ยอาจจะต้องเป็น4 strength เลยก็ได้นะครับถึงจะผ่านก็คือต้องได้12บวกเลยนะครับ4 success นะหรือเป็นประตูไม้บ้านธรรมดาแค่2 success อาจจะถีบเข้าไปแล้วก็ผ่านเลยก็ได้นะครับผม ประมาณนี้นี่ก็คือการ test นะซึ่งในอนาคตเราอาจจะได้โทเค็นครับมันจะมีโทเค็นค่าประสบการณ์นะครับเดี๋ยวผมหยิบให้ดู อันนี้ เวลาเราทำอะไรอย่างเช่นไปสวดมนต์อะไรหรือว่าไปได้ตีมอนหรืออะไรก็ตามครับ มันจะมีแบบว่าเอ้ยในแอปก็จะบอกคุณได้ 1 ค่าประสบการณ์นะครับ ซึ่งค่าประสบการณ์เราสามารถจ่ายเนี่ยเพื่อที่จะเลื่อนเม็ดไปทางนี้ได้2ครั้งนะครับ อาจจะเลื่อนเม็ดเดียว 2 ครั้งก็ได้ หรือจะเลื่อน 2 เม็ดอย่างละครั้งก็ได้อ่ะผมขอเลื่อนอย่างนี้แล้วกันสมมตินะ ซึ่งไอเม็ดที่วางอย่างเงี้ยมันจะเริ่มตั้งแต่ set up และ set up ในแอปจะบอกเองนะครับว่าให้วางเม็ดไหนตำแหน่งไหนบ้าง ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับตัวละครด้วยนะครับ บางแถวจะมี 4 เม็ดบางแถวจะมีแค่ 3 เม็ดนะครับอ่ะนี่ก็คือการใช้อันนี้นะครับ ซึ่งอันเนี้ยสามารถใช้ได้ก่อนหรือหลังทำ action นะ ในระหว่างทำ action ใช้ไม่ได้ อย่างเช่นแบบทอยแบบทอยเสร็จแล้วแบบขอใช้เพิ่มเลยเพื่อให้มัน success ไม่ได้นะ เพราะฉะนั้นก่อนที่จะทอยเนี่ยเราก็ต้องเพิ่มอันนี้ก่อนนะครับ เวลาใช้ก็หายไปหรือจะเก็บไว้ก่อนก็ได้เก็บไว้เยอะๆแล้วรอจังหวะที่เราจะใช้ค่าอะไรสักอย่างเนี่ยก็ค่อยใช้ก็ได้นะครับ แล้วเกมนี้อย่างที่เห็นว่าเฮ้ยในตาหนึ่งของเราอ่ะเดินได้ก็คือเลือกเดินว่าจะไปแผ่นไหน เราจะไป active แผ่นไหนนะมันจะมีแผ่น map หลายเดี๋ยวเล่นไปเรื่อยมันโอ้โห map มันจะต่อกันกว้างใหญ่มากนะครับ ก็เราจะเดินไปทางไหนนะครับ เดินได้2ก้าวนะครับ หรือจะเดินก้าวเดียวก็ได้ หรือจะไม่เดินก็ได้ เสร็จแล้วเราจะ active ในแผ่นนั้นหมายความว่าเราจะทำ action ในแผ่นนี้เท่าไหร่ก็ได้ จะไปตรงนี้ไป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 ไปหลาย ๆ ทีหรือไปทีเดียวแล้วก็ทำแม่ง4 option เลยก็ได้นะครับ แต่ว่าในแต่ละ action ที่เราทำเนี่ยหลาย ๆ action ก็จะส่งผลให้เราที่จะต้องเลื่อนเม็ดมาฝั่งนี้นะครับ ก็คือทำให้เราอ่อนลงกันแหละ เพราะฉะนั้นการทำ action มั่วๆเราก็จะโดนเม็ดเลื่อนมาอย่างเงี้ยเยอะนะครับผม เพราะฉะนั้นก็ต้อง ดู logic ด้วยนะ ไม่ใช่แบบจะทำ action มั่วๆอย่างเดียวนะครับ อ่ะนี่ก็คือ concept คร่าวๆนะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราเล่นมากกว่า 1 คนอ่ะสมมุติเล่น 2 คนนะครับเวลาใครทำ action อะไรเนี่ย คนอื่นก็จะต้องเห็นด้วยนะครับผมเขาก็จะเห็นว่าในแอปเนี่ยไปคุยกับเนี่ยแล้วเกิดอะไรขึ้นนะครับ เพราะนั้นบางทีไอเนี่ยคุยกับไอ้นี้แล้วก็โดนไอเนี่ยทำให้ XP ลดแล้วก็แถมต้องเสียเงินอีกไอ้นี้ก็บอกเอองั้นกูไม่คุยแล้วเพราะกูรู้แล้วอะไรคนนี้ไปทำนี้แล้วอะไรเงี้ยนะครับ ซึ่งมันก็เจ๋งดีนะครับ มันจะแบบเหมือนช่วยกันสำรวจโลกเนี้ยแต่ว่าสุดท้ายแล้วเราก็จะแข่งกันอยู่ดีว่าใครสำเร็จก่อนชนะนั่นเอง อย่างเช่น คนนี้จะต้องไปทำดาบเงินเพื่อไปปราบหมาป่าสมมุตินะครับปรากฏว่าคนนี้ไปคุยกับช่างตีเหล็กเขาบอกว่าเอ้ยถ้ามีอุปกรณ์เงินเนี่ยก็สามารถเอามาให้ข้าหลอมเป็นอาวุธได้นะอันนี้ก็เรียบร้อยแล้วก็ไปหาเครื่องเงินมารวบรวมเพื่อไปให้ ช่างเนี่ยหลอมเป็นอาวุธให้อะไรประมาณนี้นะครับผมเหมือนคนนึงไปคุยแล้วอีกคนนึงก็รู้ information ด้วยนะครับแต่ก็ขึ้นอยู่ว่าเขาจะเดินถึงหรือเปล่าเพราะเขาอาจจะอยู่ไกลก็ได้อะไรเงี้ยนะครับ คือ ต้องบอกว่ามีอะไรเยอะแยะมากมายเลย มีแบบมีวัดจะเข้าไปสวดมนต์สวดมนต์ได้ buff อะไรเงี้ยก็อาจจะแบบได้การ์ด one time use มาอันหนึงเขาบอกว่าให้หยิบการ์ด item เบอร์ 15 อะไรเงี้ยเราก็หยิบมานะครับ ซึ่งตัวละครเราเนี่ยก็จะเก็บ item ได้มากสุดแค่ 1 2 3 4 5 ใบเท่านั้นนะครับ ซึ่ง item ก็จะมีเยอะมากนะ ให้ดูคร่าวๆแล้วกันเนี่ยมีม้าด้วยก็ทำให้เดินไวขึ้นนะครับ มีลูกเต๋าช่วยเรื่องทอยเต๋า มีน้ำมนต์มีนู่นมีนี่แล้วก็แต่ละ item อย่างที่เห็นว่ามันมีให้สแกนด้วย อย่างเช่น เราจะไปล่าสัตว์ไปล่าสัตว์เขาก็จะถามว่า คุณมีอุปกรณ์ไหมในแอปจะถามถ้ามีคุณก็สามารถสแกนได้นะครับ เสร็จแล้วก็อาจจะให้ทอยค่า agility อะไรเงี้ยนะครับ ซึ่งถ้าใช้อุปกรณ์ไปเนี่ยมันก็จะช่วยทำให้ใช้ค่า success น้อยลงในการล่าสัตว์ อย่างเช่นจะล่าหมีเงี้ย ถ้าเกิดว่าเราไม่มีอุปกรณ์เลย อาจจะต้องไม่เอาล่าหมีเอาล่าดีกว่าเอาล่ากวางแล้วกันง่ายๆ ถ้ามีอุปกรณ์เลยเนี่ยเราอาจจะต้องทอยให้ได้3 success นะครับใน agility ก็ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเรามีธนูทอยได้1 success ก็จะทำให้ล่ากวางได้อะไรประมาณนี้นะครับ หรืออะไรก็ตามที่บอกให้สแกนกับตัวละครก็สามารถสแกนตรงนี้ได้นะครับผมคือเกมนี้มันเกมของค่าย Lucky Duck อ่ะซึ่งก็จะมีเกมที่ชื่อว่า Chronicle of Crime นะครับที่โด่งดังมากๆก็ใช้ระบบสแกนในการเขาเรียกว่า ในการสืบหาเบาะแสอะไรเงี้ยนะครับ เกมนี้ก็ต่อยอดอย่างนั้นได้อย่างดีเลยนะครับ แล้วก็ เปลี่ยนเป็นแบบโลกแฟนตาซี แล้วก็เพิ่มการ exploration การเปิดพื้นที่ใหม่ๆ การหาสถานที่ใหม่ๆ การ combat การต่อสู้ การ test strength แล้วก็ element ความเป็น RPG นะครับ ที่แบบเฮ้ยมี up stat ต่างๆ นะครับ รวมถึงแบบมีฟาร์มของต่างๆ ด้วยนะครับ ผมก็ของเยอะมากดูตั้งเลย หนามากนะครับ แล้วก็อันนี้ก็คือ map นะครับ แล้วก็ลูกเต๋าสวยงามมากนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ นี่คือ Destiny นั่นเองนะครับ โดยแต่ละเนื้อเรื่องเนี่ยก็อย่างที่บอกทุกอย่างมันจะ fix ครับ ถ้าเรามาเล่นรอบใหม่ใช่ไหมเราไปที่เดิมเราก็เจอเหมือนเดิมครับ แต่ว่าในรอบใหม่เราจะก่อนหน้านี้เราเดินขึ้นเหนือในนี้เราเดินลงใต้ก็ได้อะไรเงี้ยแล้วค่อยไปเอาของก่อนแล้วค่อยไปเงี้ยอะไรรอบใหม่เราก็จะเล่นง่ายขึ้นสำหรับเล่นโซโล่นะแต่ถ้าเล่นหลายคนมันก็จะช่วยเปิดเนื้อเรื่องครับเพราะฉะนั้นการทำให้เล่นหลายคนก็จะรู้อะไรได้เยอะเยอะกว่านะครับเดี๋ยวมาดูความเห็นส่วนตัวผมดีกว่าผมคิดยังไงเกมนี้บ้างครับ Destinies
มีนบุ๊กร้านจำหน่ายบอร์ดเกมมากมายหลากหลายแนว ที่มีคุณภาพคุ้มราคาและเป็นของแท้ 100%ไม่ว่าจะเป็นเกมใหม่ล่าสุดจาก Kickstarter เกมฝึกสมองสำหรับเด็ก และเกมอื่นๆ อีกมากมาย รวมทั้งยังมีอุปกรณ์สำหรับบอร์ดเกมทั้งซองใส่การ์ดทุกขนาด board game organizer อีกทั้งยังมีโปรโมชั่นต่างๆ และโค้ดส่วนลดให้อีกด้วย สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ Facebook หรือ Shopee Mean Book Board Game และ Line ID @meanbook
Destiny ครับก็เป็นการรีวิวแบบไม่มี spoil นะครับผมเพราะว่า มันจะมีแบบบาง quest ที่ต้องไปตามล่าหาอะไรประมาณนี้เนาะซึ่งมันก็อยู่จุดเดิมตลอดแหละครับ ถ้าเกิดว่าบอกไปปุ๊บคุณไปเล่นเองคุณก็เหมือนไม่ได้หาอะไรเลยนะที่จะแบบว่าได้ดื่มด่ำบรรยากาศได้ไปถามชาวบ้าน หาข้อมูลเองเจอรอยเท้าของสัตว์นู่นนี่นั่นอะไรงี้เองเนาะนะครับก็จะสนุกนะครับผมเพราะฉะนั้นเกมนี้เนี่ยผมเปรียบได้เหมือน Unlock นะครับผมจะไม่เปรียบกับ Mansion of Madness แล้วกัน คือข้อดีของ Mansion of Madness เนี่ยมันยังดีมันยังมีจุด เรื่องของ combat เนาะแล้วก็เรื่องของ บางทีมันจะมี random generate map นิดหน่อยแบบ mission หนึ่งอ่ะมันอาจจะมี map ถึง 3 แบบอะไรเงี้ยนะครับซึ่งเล่นแต่ละรอบเนี่ยมันก็จะสุ่มมาว่าเราจะเจอแบบไหน และจะเจอมอนอะไร แล้วก็จุดเกิดของมอนบางตัวที่ไม่ใช่ตัว key เนี่ยก็จะเกิดแบบสุ่มนะครับทำให้บางทีเจอในห้องนี้บ้างบางทีเจอในห้องนี้บ้างบางทีเจอตัวนี้บ้างก็ทำให้ Mansion of Madness ต่อให้ตัวหลักราคาก็แพงแหละ แต่ว่าต่อให้มันจะ มีเนื้อเรื่องแค่ 3 เนื้อเรื่องอะไรเงี้ย แต่ก็ทำให้สามารถเล่นซ้ำได้นะครับยังมีความ challenge อยู่ในตัวนะครับผม แต่กับDestinies นะครับผมคือถ้าเกิดว่าเล่นโซโล่เนี่ย ด่านหนึ่งก็น่าจะเล่นซ้ำได้ประมาณ 3 รอบนะครับ แต่ทุกรอบที่เล่นเราจะรู้เยอะขึ้น มันอารมณ์เหมือนเราไปเล่นเกม The Elder Scrolls Skyrim แล้วเราตายอ่ะ พอตายเราก็รู้แล้วว่าถ้ำนี้เราจะเจออะไรหรือคุยเนี้ยเราได้ดาบมากันเดี๋ยวเราไปคุยอันนี้ก่อนนะแล้วค่อยไปอะไรเหมือนเล่น save ใหม่แล้วเราก็จะรู้ในสิ่งที่เราเคยเล่นมาอะไรเงี้ยนะครับ ซึ่งนั่นแหละเกมนี้จะเป็นประมาณนั้นนะครับ แล้วก็การที่เล่นหลายคนกับเล่นคนเดียวก็จะ มีความต่างนะครับ มีความต่าง เพราะถ้าเล่นคนเดียวเนี่ยมันก็ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆ แต่มันก็จะมีเวลากำหนดนะครับ แต่ถ้าเล่นหลายคนเนี่ยมันจะแข่งกับเพื่อน เราจะเห็นว่าเพื่อนเนี่ยได้นู่นแล้วได้นี้แล้วเฮ้ยไปนี้แล้วได้นี้งั้นเดี๋ยวกูไปบ้างดีกว่าเฮ้ยเดี๋ยวกูไม่ไปอะไรเงี้ยคือ การเล่นหลายคนมันก็ดีตรงที่ว่า คือด้วยระบบนี้มันดีที่ว่าทำให้เวลา turn ของคนอื่นเราก็ต้องฟังด้วย เราต้องดูด้วยว่าเขาเจออะไร เพราะว่าเราอยู่ในโลกเดียวกันอ่ะมันมีผลกระทบซึ่งกันและกันอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นการที่จะดูมันก็เหมือนเป็นข้อมูลเพิ่มเติมแบบเราไม่ต้องสำรวจเองแต่เพื่อนไปสำรวจให้อะไรเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นการเล่นหลายคนก็จะได้อารมณ์อีกแบบหนึ่งนะแต่ว่าเกมนี้เนี่ยการเล่น 3 คน รอ turn นานมากนะครับเกมนี้น่าจะ best 2เล่น 2 คนน่าจะสนุกสุดนะครับแล้วก็มีคู่แข่งหน่อยนะครับแล้วก็มีคนช่วยสำรวจโลกช่วยเปิด map หน่อย 2 คนผมว่าดีสุดนะครับเพราะ 3 คนโหรอ turn โคตรนานกว่าจะถึง turn เราคือนานมากเพราะว่าเกมนี้เนี่ย turn หนึ่งเนี่ยอย่างที่บอกว่ามันทำเท่าไหร่ก็ได้ใน location นั้นอ่ะ อย่างเช่นไปเจอศาลเจ้าอ่ะมี3 option จะโยนเงินเข้าไป จะอธิษฐาน หรือจะสังเกตรอบๆอ่ะสมมติมี3 option เราก็สามารถทำได้ทั้ง3 option เลยครับแต่อย่างที่บอกว่าหลายๆ option ที่เวลาทำเนี่ยมันก็จะลดค่า status เราด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นก็การทำเยอะๆก็อาจทำให้ค่า status เราลดลงก็ต้อง weight ดีๆนะครับผม หรือว่าเฮ้ยเราจะหาเงินมาซื้ออะไรอย่างเราจะไปหาตรงไหนได้บ้างเกมนี้ก็จะไม่บอกตรงๆนะเราก็ต้องมี information พอประมาณอย่างเช่นตรงนี้มีร้านขายของนะเฮ้ยเรามีของชิ้นนี้เราเดินไปนี้เราขอขายของอันนี้อะไรเงี้ยได้เงินเท่านี้อะไรเงี้ยนะครับหรือว่าเฮ้ยตรงนี้มีเหมืองอยู่ เราอาจจะไปขุดเหมืองหรืออาจจะไปตรงนี้มีแบบเฮ้ยมีคนบอกว่าโดน monster รุกรานอยากจะให้ไปช่วยหน่อยแล้วเดี๋ยวเขาจะให้ค่าจ้างอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งมันก็ไม่ได้แฟนตาซีจ๋านะไม่ได้ขนาดมี monster ขนาดนั้นแต่ก็ มีพวกสัตว์ประหลาดในเทพนิยายอยู่บ้างนะครับสำหรับเกมนี้นะครับ Destinies นะครับก็แล้วก็ระบบผมชอบมากเลยนะระบบการ test การ ค่า status อะไรเงี้ยโดยใช้ลูกเต๋านะครับ แล้วก็มีเรื่องของการตัดสินใจว่าเราจะเอาเต็มที่เลยดีไหมคือเราไม่รู้หรอกว่าอันไหนมันสำคัญแต่บางทีเรารู้สึกว่าอันนี้มันสำคัญเพราะมันตรงกับobjective เรารู้สึกว่าอันนี้มันนำทางเราไปหา objective ได้แน่นอนอะไรเงี้ยเราอาจจะใช้ลูกเต๋าเพิ่มอะไรเงี้ยแต่พอใช้ปุ๊บไปเจออีกที่หนึ่งแล้วแบบไอ้เหี้ยลูกเต๋าม่วงกูใช้ไปหมดแล้วแต่เมื่อกี้อะไรเงี้ยนะครับซึ่งระบบการตัดสินใจอะไรเงี้ยก็ดีนะครับมีอะไรให้ผู้เล่นตัดสินใจนะครับแล้วก็เรื่องของการอัพค่า status ต่างๆ ผมรู้สึกว่าเป็นอะไรที่unique ดีแล้วก็เข้าใจได้ไม่ยากนะครับทำให้เกมนี้เนี่ยเป็นอีกเกมหนึ่งที่เอาจริง ผมเทียบระบบกับ Mansion Madness แล้วกันนะครับผมรู้สึกว่าเข้าใจง่ายกว่านะครับเรื่องของการ combat เรื่องของ การเล่นหลายๆอย่างคือเข้าใจง่ายมาก เข้าใจง่ายถึงขนาดที่คนที่เล่นบอร์ดเกมใหม่ๆ หรือไม่เคยเล่นเลยก็สามารถมานั่งแล้วเล่นได้เลย โดยที่แทบไม่ต้องฟังกฎอะไรเลย จริงๆนะครับไม่ต้องฟังกฎเลย เราแค่set up ให้เขาแล้วก็ให้เขาเล่นเลยแต่เขาก็ต้องพออ่านภาษาได้หน่อยความจริงที่ต้องพออ่านภาษาให้ได้หน่อยเพราะว่าต้องอ่านการ์ดตัวเองนี่แหละนะครับว่าเป้าหมายคืออะไรนะครับ แต่ว่าอย่างอื่นน่ะทุกอย่างที่อยู่ในแอปในอะไรเนี่ยให้คนที่เก่งอ่านให้ฟังก็ได้นะครับ เพราะนั้นคนที่ไม่เก่งภาษาก็ยังพอเล่นได้นะครับ ยังพอเล่นได้นะครับ ยังพอถูถ่ายไปได้นะครับ เพราะว่าการ์ดอะไรพวกนี้เวลาได้มาก็ต้องหงายนะครับ เป็นทุกคนจะรู้ว่าใครได้อะไรแล้วบ้างนะครับ ที่สำคัญเกมนี้อย่าเผลอสับการ์ดนะเพราะการ์ดทุกใบเขาเรียงตัวเลขมาแล้วนะครับ เวลาเก็บก็เก็บเรียงตัวเลขก็ทำให้ เวลาเราได้ของใหม่ๆอะไรเงี้ยมันก็ไม่สะดุดเรียกว่าไม่สะดุดแล้วกันก็คือ flow เกมดีมากนะครับ ไปเรื่อยๆเสพเนื้อเรื่องเจอนู่นเจอนี่ เนื้อเรื่องก็ทำดีมาก ผมเพิ่งเล่นเป็นเนื้อเรื่องเดียวเองนะครับ แล้วเล่นแล้วก็รู้สึกว่าขนลุกดีนะครับ มีการหลอกผู้เล่นอะไรนิดนึงด้วยนะก็ต้องดูดีๆดูดีๆนะครับ แล้วก็เวลาเห็นคนอื่นทำอะไรได้อะไรเราก็รู้สึก เอ้ยมันไม่รู้ดิ feeling มันดีมากเลย ผมรู้สึกเป็นอีกเกมหนึ่งที่ feeling ดีมากนะครับ เทียบกับราคานะครับ และคอนเทนต์ที่ได้ผมก็ยังรู้สึกว่าโอเคนะ คุ้มจัดอยู่ว่าคุ้มค่าอยู่นะครับ ก็ ผมว่าคุ้มกว่า Unlock พอๆกันพอๆกัน Unlock ก็3เนื้อเรื่องได้3ชั่วโมงแต่นี่เนื้อเรื่องนึงคือนานเลยนะ ประมาณ 2 ชั่วโมงบวกๆอาจจะ 2 3 หรือ 4 ชั่วโมงในเรื่องหนึ่งนะครับ คือเกมนี้แบบ ดื่มด่ำไปเลยอยู่เหมือนอยู่ในโลกนั้นไปเลยยันแบบทำภารกิจ Lifetime Achievement เราสำเร็จนะครับผม นี่คือ Destiny นั่นเองนะครับ แล้วก็ยังคงจะมีตัวเสริมออกมาอยู่เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ และก็น่าจะมีmechanic อะไรหลายอย่างนะที่รอเซอร์ไพรส์เราอยู่นะครับ เพราะผมก็ยังเล่นไม่ครบเลยนะครับ ก็เอามารีวิวให้ดูกันว่ามันเป็นประมาณไหนเนาะเผื่อใครที่กำลังหาข้อมูลยังชั่งใจอยู่จะซื้อดีไหมมันจะตรงใจเราไหมมันจะเหมือน Mansion of Madness ไหมมันจะเหมือน Unlock ไหมหรือมันจะเหมือนเกมอื่นๆไหมนี่ผมก็มาเล่าสู่กันฟังเรียบร้อยแล้วครับ เพราะฉะนั้นครับเกมนี้ครับ Destinies ครับ Zemaki Gaming ครับขอให้เป็นเกมที่ recommend ครับ ก็เป็นเกมที่แนะนำเลยนะครับ ใครที่อยากเล่นเกมเสพเนื้อเรื่องนะครับ โดยที่หาเพื่อนเล่นได้ไม่ยากพูดอย่างนี้ดีกว่า เพราะว่ามันอ่านคนเดียวได้นะครับ แล้วก็รวมถึง เพื่อนที่เล่นกับเราเนี่ยไม่ต้องสอนเลย ไม่ต้องสอนจริงๆ อยากทำอะไรก็แค่ว่าดูอยากให้ทำอะไรเนี่ยก็บอกเขาตาหนึ่งเดินได้ 2 ช่องอ่ะแต่ถ้าเดินเปิด map ใหม่ก็หยุด แล้วก็มาดูว่าในนั้นมีอะไรให้ทำบ้างเราก็เอาแท็บเล็ตให้เขาดูเลยนะครับหรือให้ดูที่ map ก็ได้เราก็คอยบอกอันเนี้ยคือช่างตีเหล็กนะ อันนี้คือน้ำพุกลางหมู่บ้าน อันนี้คืออะไรเงี้ยมันก็จะมีจุดให้แบบให้ไปเลือกทำได้นะครับ แล้วเวลาเขาทำอะไรเขาตัดสินใจเราก็แค่บอกให้เขาทอยเต๋าแล้วก็บอกถ้าเขาถามว่าจะใช้ลูกเต๋าเพิ่มไหมอะไรยังไงอะไรเงี้ยนะครับ ก็อาจจะต้องอธิบาย mechanic การ test นิดหนึ่งนะครับ แต่ไม่ได้เยอะเลยนะครับ แล้วก็เนื้อเรื่องเข้มข้นสุดมัน miniature สวยงามมากๆ และ content เต็มกล่องเลยครับกับ Destiny ครับ ถ้าเกิดว่าชอบเกมนี้นะครับ ดูและอยากได้นะครับ ก็อย่าลืมร้านสปอนเซอร์ผมนะครับ ไม่ว่าจะเป็น b w i s หรือ Mean Book นะครับ ก็ลองทักเพจ Facebook เขาเข้าไปดูนะครับผม อาจจะยังมีอยู่นะครับ แล้วก็เกมนี้แน่นอนต่อยอดได้อีกไกล เพราะตัวเสริมเนี่ยยังออกมาเรื่อยๆ คือออกมาเยอะมากเลยนะ เยอะจนเล่นไม่ทันแล้วพอเนื้อเรื่องหนึ่งโอ้โหก็ใช้เวลาเป็นวันแทบจะใช้เวลาครึ่งวันในการเล่นแล้วเนื้อเรื่องหนึ่งนะครับขอบคุณที่ตามรับชมนะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมทุกไลค์เนี่ยดีมากๆเลยนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้คลิปของผมเนี่ยมีคนเห็นมากยิ่งขึ้นนะครับแต่และยอด sub ก็ดีมากเช่นเดียวกันเพราะยอด sub ก็ส่งผลกับสปอนเซอร์ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมอุดหนุนร้านสปอนเซอร์ผมเยอะๆนะครับเขาจะได้ต่อสปอนเซอร์กับผมต่อครับบ๊ายบายครับผม ถ้าชอบก็สามารถสนับสนุนผมโดยตรงได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น member ของ YouTube หรือว่า Patreon นั่นเองนะครับ หรือจะกด Subscribe ไว้ก่อนก็ได้นะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยเวลามีคลิปใหม่ๆ ก็สามารถได้ดูได้ก่อนใครเลยนะครับ แล้วก็สามารถชมคลิปที่น่าสนใจต่างๆ เนี่ยได้ที่ตรงนี้เลยนะ ตรงนี้ตรงนี้